อยู่ไม่อยู่ใต้ร่มเงาไม้ข้างทางเดินจงกรม มีเงาดำทะมึนโผล่พรวดมายืนจังก้า ในตาลุกแดงปานไฟกระสือจ้องมองท่านอย่างประสงค์ร้าย ท่านหยุดเดินหันไปเผชิญหน้าด้วย เรื่องผีสางจะประมาทไม่ได้ ปะเหมาะเคาะหามยามร้าย โดนมันเล่นงานถึงมรณภาพ จะเสียเวลาปฏิบัติธรรมไปเปล่าๆหนึ่งชาติ พริบตาที่มันทำท่าจะตรงเข้ามาเล่นงานท่าน แบบจัดหนักจัดเต็ม จิตที่เป็นสมาธิเพราะการเดินจงกรมอย่างมีสติ ก็รวมตัวเป็นพลังจิตกำหนดเตโชกสิณขึ้นในทันใด ในความรู้สึกของร่างดำทะมึน เหมือนว่าตรงหน้าของมันมีเปลวไฟประไลกันลุกโรดโชติช่วง ลำพังรัศมีของไฟเตโชธาตุที่แผ่ออกมาเป็นวงกว้าง ร่างของมันก็ทำท่าจะกรอบเกรียมเป็นข้าวเกรียบว่าว สุกพองไปทั้งร่าง